ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานสื่อสังคมออนไลน์ในพื้นที่และเพจต่างๆได้มีการลงข้อความพร้อมภาพระบุว่าอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรลักษณ์ จะย้ายมาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดระยองเหมือนเดิมหลังจากถูกคำสั่งให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก่อนมีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล โดยนายไตรภพวงศ์ไตรลักษณ์เป็นคนพื้นเพตำบลปากน้ำประแส อยู่ที่จังหวัดระยองและสร้างบ้านไว้ที่เขตพื้นที่ปากน้ำประแสเป็นคนดั้งเดิมของคนจังหวัดระยองครั้งที่เดินทางมานั้นทำให้ชาวบ้านจังหวัดระยองขึ้นป้ายเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองอยู่ต่อเพื่อทำงานเพราะเป็นคนจังหวัดระยองรู้จักพื้นที่ดีแต่ก็ถูกกระแสการเมืองย้ายไปซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่ได้ท้วงติงในเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ได้เข้าไปรับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้แต่ไม่นานก็มีคำสั่งย้ายกลับมาที่จังหวัดระยองอีกครั้ง คำสั่งดังกล่าวมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองคนปัจจุบันที่ย้ายมาแทนนายไตรภพได้ย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมีรายชื่อระดับ 3 ส่วนนายไตรภพวงศ์ไตรลักษณ์มีรายชื่อลำดับที่ 32 ย้ายกลับมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดระยองสร้างความดีอกดีใจให้กับครอบครัวและตระกูลวงศ์ไตรลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดระยอง โดยช่วงที่นายไตรภพเดินทางไปมีชาวบ้านและประชาชนเหล่าข้าราชการในพื้นที่จังหวัดระยองเดินทางเข้ามาให้กำลังใจและส่งนายไตรภพวงศ์ไตรลักษณ์เดินทางไปรับตำแหน่งที่จังหวัดเพชรบุรีอย่างเนืองแน่นบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักแต่ก็ไม่นานนายไตรภพกลับมาดำรงตำแหน่งในพื้นที่จังหวัดระยองอีกครั้งทำให้คนในพื้นที่ต่างดีใจเนื่องจากนายไตรภพรู้จักพื้นที่ในจังหวัดระยองอย่างดีน่าจะพัฒนาให้เมืองระยองน่าอยู่ต่อไป ก่อนหน้านี้นายไตรภพได้ลุยบ่อนการพนันและยาเสพติดอย่างเข้มข้นอีกด้วย
ที่ผ่านป่าจากป่าโกงกางครับแล้วก็จะเข้าไปที่เขตเมือง เราจะขึ้นไปที่สนามกีฬา ที่ดินของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
จากจุดนี้ ออกมาตรงนี้ก่อนก็จะมาถึงจุดที่เราโครงการระยะ2พวกของ
ก็มีอะไรดูนี่ลงเรือเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปที่ สนามกีฬาเฉลิมพระ
ถ้าทั้งรอบเลยนะประมาณ1 ชั่วโมง ทั้งหมด แล้วไปกระแสไปแดง เนี่ย ตรงนี้ มีการปิดวัตถุเพื่อจะให้ทำงานตรงนี้ได้ ก็ โซนตรงนี้ลงไปฮะด้านทิศใต้ เคยนับอยู่เมื่อ10 ปีที่แล้วถึง100 ลำนะครับ
หนองแหว
ทีนี้บริเวณนี้ที่มันเว้าคือน้ำมันครับแต่มันตลอดเลย
ตรงนี้เหรอ คือตรงนี้ท่านผู้ว่าตรงนี้ก็จะเอาน้ำตัด ออกข้างบนคือคลองบุญสัมพันธ์หรือคลองมะขอประมาณนี้ก่อน คลองนี้เป็นคลองที่สองที่จะตัด เอาคลองพุทธ
ตัดน้ำออกไปอย่างนี้
ถ้าไม่งั้นเรือ แล้วมีสิ่ง
พื้นที่ลงไปดู
ประตูจะอยู่บริเวณนี้ คือจะ ทางทิศเหนือมันจะมานี่ แต่ประตูจะอยู่ขวามือ
ตอนนี้เนี่ยเหนือลำน้ำนี้ไปจะมีประตูคมเตอร์อยู่
ตรงอะไรไป
โครงการนี้ทำอ้อมไปครับ
อ๋อ
อ้อมไป
ยังไม่ได้ถูก ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า โครงการ เพราะฉะนั้นการป้องกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อะไรก็ตามมันก็ต้องดูกับ
ที่ อีกที่หนึ่ง ที่ตอนนี้ยังไม่ได้
แต่ว่าน้ำเนี่ยมาทิศนี้อยู่แล้วแล้วมาจากตอนบนเมื่อไหลผ่านเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันก็เข้ามาทางนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ดำเนินการให้เสร็จตั้งของเข้ามา ก็เป็นโครงการลักษณะเดียวที่